สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนนั้นคนที่ทำให้คุณเจ็บและเสียใจ ความรู้สึกลึกๆตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ คนนั้นคนที่ทำให้คุณเจ็บและเสียใจความรู้สึกลึกๆตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คในพลังงานพื้นดวงชะตาของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง เป็นพลังงานการที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมากกว่า เรากลับมามีความอบอุ่น เรากลับมาเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ในวันที่เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ด้วยตัวเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun ความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่ของคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีความเก่งในเรื่องคำพูดคำจา การเจรจาในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดนะ เป็นไพ่พลังงานไพ่ The Magician เนี่ยคุณเป็นคนที่เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบดูรอบตัวของคุณอย่างเสมอ ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำจริง ลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในตอนนี้ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานไพ่ The Magician เนี่ยมีไพ่ของคนที่อยากจะเป็นการเริ่มต้นให้กับตัวของเราเอง หรือมีคนที่อยากวนกลับ มีคนที่อยากหวนคืน มีคนที่อยากเริ่มต้นกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ มันยังมีความรู้สึกที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึง มันยังเหมือนมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่ง กลับเข้ามาแก้ไขกับปมและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา มีไพ่ของ Devil เป็นไพ่ของความพันธนาการ ความรักความโลภความโกรธความหลง ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่แอบหึงหวงคุณอยู่ก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณมีคนอื่นไปก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในความเจ้าชู้ก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกอยู่ในพลังงานของไพ่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวังในตอนนี้ของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่อง การแอบมองนะ คุณอาจจะรู้ทุกเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะ เพราะอาจจะเป็นการที่เราอาจจะได้รับข่าวสารจาก เขาคนนั้นก็ได้นะจากคนที่รู้จักก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายคุณเป็นคนที่เผชิญทุกปัญหาคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะทุกเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามมีทั้งสิ่งต่างๆแต่คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวผิดหวังและความเสียใจนะมีไพ่แห่งการที่ในความผิดหวังในความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวในความรู้สึกกับสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่กับความอบอุ่นกับพลังงานของไพ่ความสุขที่รอคอยคุณอยู่ในวันข้างหน้ามีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีโชคแบบฟุกๆก็ได้นะหรือเป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับเขาในวันเนี้ยมีคนที่รู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันมีคนที่อยากกลับมาไขว่คว้าโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกลาการหย่าร้างมีไพ่ของการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความผิดหวังความพลัดพรากทุกเส้นทางเดินจะเจอกับปัญหานะกับสิ่งที่ปัญหากับสิ่งที่คุณจบมาหรือเป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่ในวันเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากจากคุณเป็นเช่นไรความผิดหวังความทุกข์ทนความทรมานใจเป็นเช่นไรมีไพ่ของ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วมันเหมือนกับการที่มีคนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณกับสายลมก็ได้นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้อยากกลับมาขอโอกาสแต่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับการขอโอกาสกับ คุณก็ได้นะว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสหรือให้อภัยกับเขาคนนั้นหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกลึกๆของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่กลับมาถามใจตัวเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสให้กับเขาคนนั้นคนที่ทำให้คุณเสียใจให้คนที่ทำให้คุณผิดหวังในความรักกับสิ่งที่ผ่านมาคุณยังอยากเปิดโอกาสให้กับเขาอยู่หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจมีคนที่อยากไปพูดคุยกับคุณมีคนที่อยากไปหาคุณก็ได้หรือการที่เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้พบเจอคุณที่ได้บอกความรู้สึกในลึกๆของเขาก็ได้นะมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่ผิดหวังกับการกระทำในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แอบร้องไห้หรือเป็นฝ่ายเขาที่น้ำตาตกในในตอนนี้ก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่ขาดคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบมองแอบสืบแอบส่องคุณดูมีพลังงานไพ่ความเดอะซันความโดดเด่นมีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงในเรื่องการเงินในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขานะมีคนที่คิดถึงคุณอยู่หรือการที่คุณกับเขาต่างกันโดยอายุก็ได้นะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาขอโทษทุกเรื่องราวที่เขาทำให้คุณเสียใจกับการกระทำของเขากับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีคนที่อยากปรับความเข้าใจมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณนะมีไพ่พลังงานไพ่สองดาบการลังเลการตัดสินใจการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือในตอนนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ปิดกั้นเป็นฝ่ายเขาที่บล็อกเป็นฝ่ายเขาที่มีกำแพงหรือเป็นฝ่ายคุณที่บล็อกเป็นฝ่ายคุณที่ตัดจบกับเขามาก็ได้นะในตอนเนี้ยมีคนที่จะเปิดบล็อกหรือมีคนที่อยากทักทายติดต่อพูดคุยเคลียร์ใจหรือเป็นฝ่ายเขาที่ส่งข้อความหาคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกนะความแข่งขันการทุ่มเทในตอนนี้เหมือนคนคนหนึ่งกำลังที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาเองอยากกลับมาพร้อมปกป้องคุณอยากกลับมาร่วมในเส้นทางเดินแม้ว่าอุปสรรคขวากหนามจะมากมายสักเพียงใดแต่เขาจะหาทางกลับไปหาคุณก็ได้นะมีไพ่พลังงานไพ่การ move on การเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความคิดถึงที่เขายังลืมคุณไม่ได้ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าความคิดถึงคุณเป็นเช่นไรในความรู้สึกลึกๆของเขาว่าความรักกับความอบอุ่นที่คุณเคยมอบให้เขากับการเอาใจใส่กับการเข้าใจในตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician มีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นค่าสายน้ำแห่งความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนการที่เราเป็นพลังงานการที่เราเอาใจใส่เขาเราห่วงใยเขาเรารักเขามากกว่าที่เขารักเราในวันนั้นในวันนี้มีคนที่รักเรามากมีคนที่อยากกลับมามีคนที่แคร์กับความรู้สึกของคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้เขาจะทำทุกๆวิธีทางที่จะกลับเข้ามา เพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาเองหรือการกลับเข้ามาในตอนนี้ของเขากลับเข้ามาแสดงถึงความรู้สึกที่ยังรักคุณอยู่ที่ยังผูกพันคุณอยู่มีคนที่คิดเยอะมีคนที่คิดมากมีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่คิดถึงหลับตาเมื่อไหร่ก็คิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่ภาพคุณมันอยู่ในความรู้สึกของเขามันอยู่ในความคิดของเขาเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ในวันนั้นน่ะจะเป็นฝ่ายเขาที่ชนะทุกๆอย่างที่เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะยอมทุกทีทุกอย่างเพื่อได้คุณกลับคืนมาในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาความจริงความชัดเจนคุณอาจจะรู้ทุกเรื่องราวของเขาคนนั้นแล้วก็ได้นะความลับการปิดบังการซ่อนเร้นไม่มีในโลกนะไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับเป็นพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหามีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากมีคนที่โหยหาคุณมีคนที่โหยหาคุณมากในตอนนี้ก็ได้นะเขาแอบ นั่งมองคุณอยู่ก็ได้ เขาแอบเหมือนการที่แอบสืบแอบส่อง หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองรูปคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่การลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต มีไพ่ของ Knight of Cups เป็นกัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอโอกาสให้เขาได้กลับมาในความรักของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ในวันที่ห่างไกลกัน หรือในวันที่การการที่ต่างกันโดยระยะทาง มีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะทำทุกๆอย่าง เขาจะขวา ฝ่าอุปสรรคและขวากหนามมาหาคุณนะ เป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเศร้าความเสียใจ คุณอาจจะไม่อยากที่จะเสียใจอีก ไม่อยากที่จะผิดหวังอีก ในการกระทำของเขาคนนั้นแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ มีไพ่พลังงานไพ่คนที่กลับมาเข้มแข็งคนที่กลับเข้ามาเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณเคลียร์ใจกับคุณเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความอบอุ่นเคยสร้างอนาคตอยากร่วมในเส้นทางเดินทุกเส้นทางเดินที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอาจจะปกปิดความลับบางอย่างในความรู้สึกของเขาภายในของเขาเป็นฝ่ายที่เขาคิดถึงคุณมากโหยหาคุณมากในตอนในภายในของเขานะในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งดูชัดเจนดูไม่มีอะไรดูเป็นพลังงานการที่ดูสดใสดูล่าเริงแต่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจนะมีพลังงานไพ่ในวันที่คุณถอยห่างในวันเนี้ยมีคนที่รู้สึกถึงความพัดภาคในความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะไม่แคร์เขาในวันนี้ในวันเนี้ยจะมีคนที่ตามหาความรู้สึกของเขาตามหาหัวใจของเขาในวันที่คุณเคยให้ใจเขาเขากลับไม่เคยแคร์ไม่เคยเห็นค่าในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง The Temperance ขอโอกาสขอการปรับเปลี่ยนขอการเปลี่ยนแปลงการที่ยังมีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดสายใหญ่ที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนเนี้ยมันยังเหมือนมีการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูโอกาส ว่าจะให้โอกาสกับเขาอีกหรือเปล่าก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot นะครับการกลับมาดูแลตัวเองในวันที่คุณนิ่งคุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้วคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ บอกพอและกับสิ่งที่ทุ่มเทให้ใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นในวันเนี้ยจะเป็นฝ่ายเราที่รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นก็ได้นะในตอนในวันที่คุณรักตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณดูแลตัวเองมากขึ้นจะมีคนที่จะมา พูดคุยกับคุณจะมีคนที่มาทักทายกับคุณมีคนที่อยากกลับมาเหมือนมีความอบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาเห็นหน้าคุณเขาอยากเห็นมองตาที่คุ้นเคยมองหัวใจที่เคยแลกกันนะมีไพ่พลังงานไพ่จัดเมนความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกที่ยังผูกพันมันยังเหมือนมีจิตที่ยังผูกพันมันยังเหมือนมีจิตที่ยังผูกมัดซึ่งกันและกันของคุณไว้เป็นคู่คนที่เคยสัญญายังไม่หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมร่วมกันเหมือนคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดตัดเท่าไหร่ก็วนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงมีการโหยหาในตอนนี้อยู่นะมีคนอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณแทบขาดใจในตอนนี้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะเออ มีไพ่พลังงานไพ่ดีไฮพิเทศเนี่ยความรู้สึกของเขามันช่างโดดเดี่ยวความรู้สึกของเขามันช่างอ้างว้างหันไปทางไหนไม่มีคนที่เข้าใจไม่มีคนที่เคยพูดคุยไม่มีคนที่รู้ใจไม่มีคนที่เคยหยอกล้อล้อเล่นด้วยกันนะความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยมีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Pentacles เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณในตอนนี้เขาอาจจะเป็นการแอบมองเขามาในตอนนี้คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าในตัวคุณเองคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองในตอนนี้เราอาจจะไม่รอเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้แต่ตอนที่เราไม่รอเขาในวันที่เราเสียใจในวันที่เราเศร้าเขากลับไม่เคยแคร์ในวันที่เราไม่รอในวันเวลาที่เราไม่ได้แคร์เขาเหมือนแต่ก่อนแล้วจะมีคนที่กลับเข้ามาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณมีไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาจะกลับมายอมคุณทุกๆอย่างสิงสิงโตที่เข้มแข็งจะยอมศิโรราบกับคนที่เคยให้ใจเขากับคนที่เคยห่วงใยกับคนที่เคยรักเขามากที่สุดนะการดูแลและการห่วงใยคำมั่นคำสัญญาในวันเนี้ยมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่สัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณในวันที่คุณทุกข์ในวันที่คุณเศร้าในวันเสียใจเขาจะอยู่เคียงข้างเขาจะอยู่เคียงคู่ตอนเนี้ยเขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในครั้งนั้นที่เขาเคยสัญญาคุณอยากกลับเข้ามาสัญญากับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอยากกลับมามีข้อตกลงในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินไม่มีเป้าหมายไม่มีอนาคตไม่มีความหวังไม่มีความฝันเหมือนเขาเป็นการที่ พบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาด้วยก็ได้นะมีไพ่ของสามดาบความเจ็บปวดความผิดหวังความเศร้าความเสียใจนะมีคนที่อยากขอโทษในวันนั้นที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันหรือในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณในคืนนี้ว่าเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่เก้าเหรียญนะเป็นไพ่พลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวของคุณเองนะในตอนเนี้ยเป็นพลังงานการที่คุณอยู่ได้คุณดูแลตัวเองในตอนนี้ของคุณก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนมีคนที่แอบเสียดายคุณอยู่หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่คุณดูมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles เป็นไพ่ของโอกาสที่สิ่งต่างๆเนี่ยเขาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาขอโอกาสในการเริ่มต้นที่ดีกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup มีไพ่พลังงานไพ่คนที่อยากพูดคำว่ารักก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเขาอยากมีคุณที่คอยจับมือเขาอยากมีคุณที่คอยเดินในเส้นทางและขวากหนามและอุปสรรคและปัญหาไปด้วยกันนะเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับแสงดาวแห่งศรัทธาเขาอยากให้คุณศรัทธาในเรื่องตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในศรัทธาที่ความรักครั้งเนี้ยจะเป็นฝ่ายเขาที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วจะเป็นฝ่ายเขาที่หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์นะเหมือนเขาจะกำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไว้ในมือของเขานะเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้คนที่เคยห่วงใยคนที่เคยรักเขามากที่สุดกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือคนที่ดูแลและเอาใจใส่เขามากในวันนั้นในวันเนี้ยคนที่จะกลับเข้ามา มั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกรานะเป็นไพ่ของความทุกข์ใจความทรมานใจในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจมากในวันที่ห่างไกลกันในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่ากับความพลัดพรากในความรู้สึกกับความเสียใจเป็นเช่นไรในวันที่ไม่ได้พบเจอคุณในวันที่ไม่ได้พบคุณอีกในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Wands นะครับคนที่ห่างกันหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่จะส่งข้อความไปหาคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool เป็น The Fool เนี่ยคือพลังงานไพ่การเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมามีความสุขมีคนที่อยากเห็นรอยยิ้มคุณมีคนที่อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะอยากทำให้คุณรู้รู้สึกเหมือนเดิมในวันแรกในวันนั้นที่คุณกับเขาเคยรักกันเคยห่วงใยกันเคยช่วยเหลือกันเคยเกื้อกูลกันเคยเกื้อหนุนกันนะมีไพ่ของการเฝ้ารอ การรอคอย เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้มาพบเจอคุณก็ได้นะ เป็นการที่รอคอยให้วันเวลาที่เนิ่นนานเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Six of Cups เขาคิดถึงวันวาน เขาคิดถึงรูปเก่าที่คุณกับเขาเคยถ่ายด้วยกัน หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองรูปคุณอยู่ก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เฝ้ามองคุณ เป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าในวันที่ห่างกันไปหรือในวันที่จบกันไป เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันที่ห่างไกลกัน ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาเป็นความอบอุ่นกับคุณ มีพลังงานไพ่ The Temperance เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยเป็นการคลั่งรักกับคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน เขาจะหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่ยังมีสัญญายังมีข้อตกลงยังมีคำผูกมัดที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่แปดดาบ ความเครียดความไม่สบายใจ ความคิดเยอะความคิดมากกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาได้พบเจอกับคุณก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords เข้ามานะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญ ความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สามถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่หกดาบนะ ในตอนเนี้ยเขาคิดถึง The Empress เขาคิดถึงคนที่เป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คนที่ห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกเอาใจใส่เขาทุกๆอย่างในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความคิดถึงนะ น่าจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor ไพ่คู่เข้ามาคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะ มันเหมือนเขาอยากกลับมามีความสดใส มีความอบอุ่น หรือจักรวาลดึงดูดกับคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน แสงดาวแห่งความสุข แสงดาวแห่ง แห่งสัญญา แสงดาวแห่งความรัก ที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาแลกถ้วยแห่งความรู้สึก ได้มาจับมือกัน ได้มา เดินก้าวเคียงคู่กันไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลัง คิดถึง เรื่องราวที่มีคุณในวันนั้น ในวันเนี้ยจะเป็นฝ่ายเขาที่จะทำทุกๆอย่าง เพื่อให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม ตอนเนี้ยมีคนที่รักคุณมาก มีคนที่เป็นห่วงคุณมาก มีคนที่อยาก มาหาคุณในตอนนี้ก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่หวงแหน เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมา เป็นคนที่เปลี่ยนไป คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง คุณจะสัมผัสถึงความเอาใจใส่ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ของคุณได้นะครับ อ่า ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ